สวัสดีครับผมป้องนะครับ วันนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับเรามีเก้าอี้หลากหลายผมก็เลยคิดว่า หลายๆท่านเนี่ยอาจจะอยากเห็นว่าเก้าอี้แบบไหนนะครับที่ดีเหมาะกับตัวเอง จะบอกว่าจากประสบการณ์ผมเองเนี่ยเวลาผมดูในพวก Shopee Lazada นะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับ มันเขียนไซส์มาเนี่ยผมไม่เข้าใจหรอกนะสั่งมาบางทีก็ใหญ่ไปเล็กไปนะครับ เรามาเริ่มจากเก้าอี้ basic ก่อนแน่อ้าวมาตามมานะครับ เก้าอี้ basic ที่สุดเลยนะครับก็คือ เก้าอี้หน้าตาแบบนี้นะครับนี่ อันนี้ยี่ห้อ คัปเปอร์แลนด์ ไม่มีอะไรโฆษณาเสมอนะครับสำหรับผมใครมันจะมาสปอนเซอร์อันนี้นะครับเป็นเก้าอี้แบบ basic แคมปิ้งทั่วไป นะครับเก็บปุ๊บเล็กนิดเดียว อันนี้มีสายรัดด้วยแน่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแม่งรัดไงวะแน่อย่างเงี้ย นะครับรัดแฟบ สะพายไหล่ เท่ พร้อมไปแคมปิ้งนะครับ อันนี้แบบทั่วไปนะครับใช้ได้ แปะคืนก่อนแป๊บนะครับ กลางนั่ง แล้วเป็นยังไงนั่งให้ดู นั่งได้ไหมก็นั่งได้นะครับถ้ามาดูด้านข้างนี้นะครับ นี่ ก็จะเห็นว่า ผมเนี่ยสูง 175 นะครับ มันก็พิงไม่ได้นะครับนั่งได้เฉยๆ ถ้านั่งอย่างนี้ก็จะเมื่อยนะครับ อันนี้เหมาะกับนั่งตรงๆนะครับเอาไปแบบ ลงน้ำไม่ค่อยเสียดาย ตัวนี้ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ไม่น่าเกิน300หรอกผมว่า แถวๆนี้ นะครับ อันนี้แบบที่1นะครับ แบบที่2เดินตามมานี้นะครับ อันนี้อัปเกรดขึ้นมานี่อัปเกรดขึ้นมาไฮโซตัวนี้ เท่าไหร่นะ เอ้ยตัวนี้เท่าไหร่นะ700นะครับ ดี แบบ ทรงเหมือนเดิมนะครับก็คือ เป็นโครงอย่างเงี้ยนะครับเวลาเก็บนะครับก็เก็บได้ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับแล้วก็ มีสายรัด ได้เหมือนกัน นะครับ รัดแป๊บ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 นะครับ อันนี้ ไม่มีที่แขวน นะครับ ก็มาแบบนี้ อันนี้มีถุงป่าวะ เนี่ยก็มีถุงใส่ถุงไปเก้าอี้ปกติมันจะมีถุงนะครับจริงๆแล้วอ่ะ ตัวนี้700ดียังไงทำไมแพงกว่าตู้เมื่อกี้นะครับ จริงๆแล้วผมคิดว่ามัน ใช้ยากมากเลยนะ อย่างแรกเลยนะครับอันนี้มีระบบระบายอากาศ นะครับ เป็นรูโบ เห็นมือเห็นไหม ใช้คว่ำจานได้นะครับเราเอาของเปียกๆมาคว่ำบนนี้ก็ได้นะครับเพราะมันระบายน้ำได้นะครับ เวลาตดไม่ต้องอับอยู่ที่ตัวเองนะครับปล่อยให้โลกรับทราบได้ เวลายุงกัด แม่งก็กัดทะลุข้างหลังและได้ทุกที่เหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นรูนะครับ มีที่รองนะครับ สามารถ โหเหมือนโฆษณาขายของเลย สามารถที่จะ ปรับ นอนได้ ผมเคยนอนแล้วแม่งเหมือนจะคว่ำ แน่อย่างเงี้ย ปึ๊บ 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 อย่างเงี้ยนะครับ ต้องค่อยๆเก่งลงนะครับ อาจจะคว่ำได้ นอนได้ด้วย อย่าพลิกเยอะนะครับโอ้ผมเสียวแม่งร่วงไปข้างหลังว่ะ สบายเอ้ยมันดีว่ะ เอ้ยมันดีเฮ้ยมันดีคุณ มันเย็นหลังด้วยอ่ะ เว้ยใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ มีที่วางแก้วนะครับ ปรับตรงก็ได้ผมลุกปุ๊บมันปรับเลยนะครับ แขนก็นะครับเนี่ยเอาขึ้นเอาลงได้นะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าไม่ใช้แล้วก็สามารถที่จะ หลุดซิป นะครับ แล้วก็ ถอดออกไปได้ ก็จะกลายเป็น เก้าอี้ปกตินะครับ ตัวนี้700นะครับ ดีว่ะเฮ้ยเย็นอ่ะ ผมก็ไม่เคยนั่งปกตินั่งของตัวเองเฮ้ยเย็นเย็นตูด ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้เว้ย ไม่เคยคิดอ่ะ เนี่ยนะครับ เราเลื่อนไซส์มานะครับ เก้าอี้มาตรฐานทั่วๆไปนะครับที่ เป็นเก้าอี้แคมปิ้งแล้วกันใครเป็นสาย Naturehike นะครับจะชอบเห็นเก้าอี้ไอ้อย่างเงี้ยวางอยู่ในรูปโฆษณานะครับจะมี2ไซส์ อันนี้ไซส์เล็ก แล้วก็มีไซส์สูงหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับสังเกตดูดีๆเวลาซื้อ อันนี้ผมซื้อมาให้ลูกนั่งจึงเป็นไซส์เล็กนะครับจะมีไซส์สูงที่เป็นให้เรานั่งนะครับอ่ะ ผู้ใหญ่นั่งได้ไหมนั่งได้ผมนั่งประจำเลยนะครับนั่งแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราไม่ได้สร้างภาพนะครับมันก็ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้นะ ก็นั่งโอเคนะครับ ก็นั่งได้ เก๋ไก๋มีสไตล์นี่มีไม้ตรงนี้เป็นไม้เห็นไหมดูดีนะครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นไซส์นี้ นะครับ ไซส์นี้เดี๋ยวก่อนอันนี้พับให้ดูก่อน อันนี้พับแล้วจะเป็นทรงนี้นะครับ เป็นแบบนี้ไม่มีถุงมาให้นะครับอันนี้คือแบบพกพาแบบนี้ก็พกง่าย ส่วนตัวผมชอบลักษณะนี้มันคลาสสิกดีหมายถึงว่ามันดูเป็นไม้เป็นอะไรนะครับ อันนี้ ก็รวบแบบนี้นะครับ ใส่ถุงนะครับเวลาพกพาก็ใส่ถุง เวลากางก็กางง่ายๆตรงไปตรงมานะครับ อันนี้มีไซส์เดียวถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ก็นั่งได้ จำราคาไม่ได้พูดตรงๆนะครับ จริงๆรีวิวนี้ไม่ได้มาขายของนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย ผมก็เลยไม่ได้เน้นราคานะครับเน้นให้เห็นภาพว่าถ้านั่งลงไปแล้วอ่ะหน้าตามันจะเป็นยังไงมันสบายไหม ตัวนี้ก็สบายเนี่ยครับแต่ผมอาจจะสะโพกใหญ่ เซ็กซี่นะครับตูดใหญ่อ้วนนั่นแหละนะครับ ก็แคบนิดนึงนั่งก็โอเค ระดับจริงๆอ่ะเก้าอี้ตัวนี้นะครับกับตัวนี้มันจะเป็นระดับที่แบบพอดีนั่งกินกับโต๊ะที่เป็นโต๊ะแคมปิ้งที่เป็นโต๊ะลักษณะนี้นะครับจะนั่งแล้วจะโอเค นะครับ ต่อมา ตัวนี้เป็นเก้าอี้ที่ สบายที่สุดถ้าผมจะเสนอขายผมบอกผมเสนอขายตัวนี้เว้ยนะครับ พับแล้วนะครับก็เป็นรวบ นะครับ รู้สึกตัวนี้มันกำลังจะพังนะครับเพราะว่าน็อตมันหายไปตัวนึง เดี๋ยวผมไปแก้เอานี่ รวบแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ถุง นะครับ กางก็ กางอย่างนี้นะครับ ฟึบ แล้วก็ นี่ ปรับระดับได้3ระดับ อันเนี้ย รู้สึกมั่นคงตัวตะเกียนอนสบายจริงนะครับแต่รู้สึกเหมือนสามารถเหวอหัวฟาดพื้นได้ทุกครั้งครับอันนี้ นอนแล้วก็ สบาย มือ เป็นไม้ได้สัมผัสถึงธรรมชาตินะครับอันนี้ดีให้อารมณ์แคมปิ้งที่ดี นอนสบาย ยืนยันเก้าอี้แบบนี้ สบายที่สุดนะครับถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะนอนอยากพักผ่อนอีกนิดนึง ก็ปรับขึ้นมาเป็น ระดับตรงนี้ได้ นี่ก็จะเอียงแบบกำลังดีนั่งรีแลกซ์นะครับคุยกับเพื่อน จิบชาเขียวอะไรก็ว่าไปนะครับน้ำอำพันแล้วแต่สะดวก แล้วก็อีกระดับหนึ่งนะครับก็คือระดับปกติ นี่ตรงๆ3ระดับ สบายใหญ่โอบทุกส่วน ตัวนี้ ดี ดีจริง อ่ะ อันนี้ก็คือเก้าอี้ เท่าที่เรามีนะครับจริงๆถ้าเพื่อนเรามาอีกกลุ่มหนึ่งก็จะมีมากกว่านี้ มาพูดถึงโซฟา เป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยไม่คิดถึงนะครับผมว่าผมเคยพูดในคลิปอื่นๆของผมนะครับ โซฟาเนี่ยเมื่อก่อนผมคิดไม่สำคัญ แต่ พอเพื่อนผมถอยตัวนี้มาอันนี้ของ K2 นะครับ ลูกผมก็ไปแย่งเขานั่งไปนอนมันดีนะครับเด็กๆนอนได้นะครับใครมีลูกเล็กๆนะครับทุกคนชอบอันนี้หมด นั่งแล้วก็สบาย ถ้าคุณซื้อไปแล้วคุณไปเจอเพื่อนแคมปิ้งนะครับ เดี๋ยวเพื่อนแม่งแอบรีบมานั่งของคุณเชื่อดิเพราะมันดูเป็นโซฟานะครับ ก็ดูใหญ่โตสบาย สบาย นะครับแหมแบบนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้ เรามี2ตัว สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้ก็คือ แต่ละยี่ห้อมันตัวใหญ่ไม่เท่ากัน นะครับ อันนี้ของ naturehike มันใหญ่กว่าของ K2 นะครับ ใหญ่กว่าในทุกมิติ ตรงนี้ก็ลึกกว่า นี่ก็สูงกว่า กว้างกว่า คือใหญ่กว่าทุกมิติเลยครับ นั่งแล้วก็ สบาย เช่นกันแน่นะ มาถ้าเอาแบบธีมให้มันตรงๆกันนะครับเนี่ย naturehike ก็จะนี่แขนนี่เป็น ไม้นะครับ ตัวนู้นก็แขนเป็นไม้นี่แขนเป็นไม้อย่างเงี้ยนี่นะครับเป็นธีมเดียวกัน นั่งแล้วสบาย อยากนิ่มกว่านี้ก็ไปสั่งที่เขาเป็นแบบว่าเขามีขายที่เป็นแบบตัว topper นะครับ แต่พอใส่แล้วเนี่ยที่นั่งเราจะเล็กลงนะครับ เพราะว่ามันหนาขึ้นมันก็จะดันตูดเราไปข้างหน้า อ่ะ ว่ากันด้วยเรื่องนี้ ก่อนจากกันไปนะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆ มาพูดถึงเก้าอี้อีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่เราควรจะมี ก็คือ นี่ มาแย่งของลูกนะครับ เก้าอี้ พวกนี้นะครับ ตัวหนึ่งไม่ถึง100มั้งผมจำไม่ผิดใช่ปะ60-70 บาทนะครับ ตัวนี้ มีประโยชน์ซื้อพกไว้สัก4ตัวนะครับ อยากจะลงไปนั่งเล่นตรงไหนก็ไปลงน้ำลงลำธารลงทะเลอะไรก็ได้ถ่ายรูปสวยๆนะครับไม่ต้องเสียดายมันมาก แล้วเราก็สามารถใช้นะครับ วางของอย่างนี้ได้นะครับ ทำไมต้องวางของอ่ะ มันก็อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ พื้นก็ได้ 1ไม่ต้องก้มเยอะนะครับ ปวดหลัง เพราะมันขึ้นมาในระดับสูงนะครับ 2ฝนตกน้ำไหลอะไรก็รู้สึกปลอดภัยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ หวังว่าคงจะเป็น ประโยชน์นะครับ แล้วก็ มีข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่บางท่านอาจจะกำลังสนใจหาซื้อเก้าอี้อยู่ ก็สามารถนำไปใช้ได้ ใครมีคำถามก็ drop ไว้ในคอมเมนต์นะครับ ผมจะรีบเข้ามาตอบแน่นอน ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Water.